Try on ชุดเจ้าสาวงานเลี้ยงค่ะ คือใครเคยเป็นแบบชีกันบ้างไหมคะ มันจะมีภาพในความฝันว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยได้แต่งงาน อยากจะใส่ชุดของแบรนด์นี้ ซึ่งเชอร์ซีเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในไทยดีไซเนอร์แบรนด์ที่ชีนึกภาพความฝันของตัวเองออกนะคะ ว่าเราจะใส่ออกมาแบบ feel ไหน งานเลี้ยงพิธีสมรสของชีใกล้เข้ามาทุกวันทุกวันแล้วค่ะ ข้อดีของการที่ตัดแบบเฉียดฉิวแบบนี้นะคะ คือภาพทุกอย่างมันจะชัดเจนมากทำให้ชีสามารถบอกได้เลยว่าต้องการชุดแบบไหน ว่าเรามีการ confirm สถานที่ แล้วก็มีการนึกถึงชุดเจ้าบ่าวด้วยว่าจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้เนี่ยภาพเลยชัดมาก ซึ่งจุดเด่นของแบรนด์เชอร์ซีเนี่ยชีว่าเขา cutting สวยมาก และทำให้ดูเป็นผู้หญิงที่มีความสง่าแต่ยังทันสมัยอยู่ ตัวแรกก็จะเป็น see-through แล้วก็มีปักค่ะชีชอบทรงนั้นมากๆ ส่วนอันนี้นะทุกคนมันจะมีความวิ้งวิ้งซึ่งไม่ค่อยจะได้เห็นเชอร์ซีปักๆแบบนี้เท่าไหร่ค่ะ แต่งานปักเขาสวยละเอียดมาก แล้วทรงคือแบบใช่เลยตัวนี้ชีก็ชอบมากค่ะ แอบมีกิมมิคด้วยนะคะ คือเป็นโบยาวอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ใส่ก่อนหน้าก็จะเป็นเหมือนที่คาดเอวนะคะ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นหางปลาค่ะ ส่วนตัวนี้นี่ชีรู้สึกว่าเป็น classic signature ของแบรนด์เลยค่ะ คือมันจะมีความแบบเชอร์ซีมากๆ มีความพลิ้วๆ พองๆ ด้วยชีฟองและแฝงลูกไม้ แต่ก็ยังมีกิมมิคที่การปักอยู่เล็กๆ ค่ะ ชีชอบมากอะ่ะ ส่วนอันถัดไปนะคะก็จะเป็นเดรสแบบเลื่อม ก็จะให้ลุคที่ดูมีความ glam นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากเดินสะดวกนะคะ ชีแนะนำให้ความยาวประมาณนี้ค่ะ วันนี้ได้ลองทั้งหมด 5 ชุดเลยนะคะ เพื่อนๆว่าชีใส่ชุดไหนสวย คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยค่ะ